เธอ ให้
ให้เราทำไมอ่ะ
เราชอบเธออะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ เธอไม่ชอบผู้หญิงเหรอ นี่เราเป็นผู้ชายให้ได้นะ ดูนี่ เราชอบเธอนะฮะ
เดี๋ยวนะเราว่าไม่ปกติละ
ฮ่า ทำไมมันยากจังเลยอ่ะเป็นแฟนกับเรามันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่ยากนะ
เราทำไมไม่เป็นอ่ะ
ก็ เราไม่ได้ชอบเธออะ
เราทำไมไม่ชอบอ่ะเราสวยไม่พอ หรือว่าเราเซ็กซี่ไม่พอ
โอ๊ยไม่ใช่แล้ว
หรือว่าเราไม่หล่อ
ไม่ใช่เราหมายถึงคือ เราแค่ไม่ได้ชอบเธอเฉยๆอะแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเธอไม่สวยนะ
ยากจังเลยอ่ะ
แล้วทำไมเธอถึงมาทำอะไรที่ ไม่เป็นตัวเองด้วยอะ เราหมายถึง ถ้าจะให้ใครชอบเราก็ให้ชอบที่เราเป็นเราสิ อย่าให้เขาชอบเราที่เราเป็นคนอื่น เพราะว่าสุดท้ายแล้ว เราเป็นคนอื่นได้ไม่นานนักหรอก
ก็เพราะว่าเป็นตัวเองนี่แหละ ถึงไม่มีใครชอบอ่ะ
ไม่หรอก แต่ เธอก็แอบขี้วีเหมือนกันนะเนี่ย
นี่
ไม่ใช่ก็ เรา ชอบเธอนะเธอตลกดีอะ
นี่จะเอายังไงเดี๋ยวชอบเดี๋ยวไม่ชอบเดี๋ยวชอบเดี๋ยวไม่ชอบงงไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่หมายถึงว่าก็ชอบแบบเพื่อนไง ใช่ไหม อืม งั้น เราเป็นเพื่อนกันนะ
คิดก่อน โอเคเดี๋ยว
งั้นติว
ไม่มีเพื่อนคบอยู่พอดีเลย
โอเค
ห้ามเลิกคบ
โอเค
สัญญาใจ
ได้เลย
ไม่เลิกแน่นอนนะ
ไม่
แล้วก็ไม่ว่าเราจะเป็นยังไงก็ห้ามทิ้งเพื่อนคนนี้ไปไหนเด็ดขาด
โอเคค่ะ
โอเค แต่ว่าตอนนี้เราหิวอะไปกินข้าวเป็นเพื่อนหน่อยดิ
ได้ดิแต่ว่าเราขอข้อหนึ่งก่อนได้ปะ
ไม่
แค่ข้อเดียวเอง
ไม่หิวมากไปกินตอนนี้เลย เดี๋ยวเราช่วยเก็บของไปกินข้าวดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวฉันเก็บเองเดี๋ยวฉันเก็บเองไม่เป็นไร
ติดตามชม Unlock Your Love รักได้ไหมยัยตัวร้าย ทุกวันพุธเวลา 5 ทุ่มตรง ทางช่อง GMM 25